สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้ พรานจ่อย มากับตากล้องสองคนครับมื้อนี้ พรานจ่อยจะมาหาปลา มาล่าปลา ให้แฟนคลับให้ FC ติดตามแล้วก็ได้รับชมไปพร้อมๆกับพรานจ่อยว่า สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับมื้อนี้พรานจ่อยมากับตากล้องสองคน นะครับซึ่งทีมงานไม่ได้ออกมาหามื้อนี้ ตาจ่อยก็จะ พา FC นะครับแฟนคลับไปติดตาม พรานจ่อยมาเอา เขาที่แล้วนะครับมาเอาเนาะนี่ตาจ่อยเลยเอาไม้ลงไว้แล้ว เขาจะมาเอาของเก่ามื้อนี้ว่าไงนะครับพี่น้อง ติดตามไปพร้อมๆกันครับภารกิจของพรานจ่อยมื้อนี้ ชิ้นหน่อยชิ้นมากส่ำใด ให้แฟนคลับติดตาม ไปพร้อมๆกับพรานจ่อยครับ ไปพี่น้อง โอเคครับ ครับ พี่น้องครับ หลังจากไปกลางจามานะครับ หลังจากไปกลางจามาก็ได้ขึ้นมานะครับเอา นะครับอุปกรณ์ ก็ได้ปลามาสองตัวครับพี่น้อง เบิ่งครับ อยู่ในพกพรานจ่อย พี่น้อง นี่ครับตัวนึง นี่ครับพี่น้อง บุญยีครับบุญยีช่อนน้อยครับช่อนน้อย สองตัวแล้วมือเนี่ยนะครับ พี่น้อง ตัวนึงเกิดงาม ตัวนึงลูกมันตัวนึงแม่มัน นะครับมัน จ่อยก็ขนสัมภาระไปพุ่น ไปอยู่ฟังพุ่นไปบ้านนั่น พี่น้อง ติดตามไปพร้อมๆกันกับพรานจ่อยว่า ที่เป็นยังไงนะครับ พี่น้องครับ บ่มีตัวผู้ครับ มีตัวเมียปลายไทยครับพี่น้อง ปลายไทย โอ้ย พี่น้องก็ จับปลาก็จับยากเนาะ ปลาตองครับ ปลาตองพี่น้องปลาตอง แม่บักอักเลย พี่น้องอักครับอัก อัก สร้อยครับนี่ สร้อยบัดนี้ ไปหน่อยไป โอ้ ปรากฏว่า ปรากฏว่า โอ้มันก็แนบดีเท่าวะ แนบใส่กันดีเท่าวะ ฮะ ว้า มันจะออกกันนะ จะออกแล้วล่ะ หักยังกันกันแล้ว ครับพี่น้อง ปลากระแยงเลยพวกครับ จะหักยังก่อน เดี๋ยว ครับพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้ว โอ้ จับไปใส่ จับปลาสองมือเลยวะ ไปก่อนพี่น้องโอ้บอกกันท่า สองมือเอาอะไรๆอ่ะ เอาเทือตัวเอาแล้วนะพี่น้อง คุณแยง พี่น้องกำจอด ใช้พกใช้หัวไว้ครับมา ใช้พกใช้หัวไว้ก่อน
โอ้
พี่น้อง ใช้พกใช้หัวไว้ครับ พกใช้หัวโอ้ ออกซ้ำหาเว้ย ตายตายตายโทษนะพี่น้อง ปลาออกบ้านปลา โอ้ย แล้วปวดจังเลยมัน มันจะซ้อนกันยังไงวะ โอ้ เดี๋ยวละ พี่น้อง ปลาแปร พี่น้อง พอแล้วครับพอแล้ว เอาเสียแล้วมังออกมานะ โอ้หา โอ้ยโอ้
โอ้
เดี๋ยวมาทั้งครับพี่น้อง
ตองใหญ่
ตองใหญ่ ครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อที่พันจอยมากับตากล้อง มื้อนี้เอาขึ้น นะครับ ขึ้น ปลาครับ ปลาโอ้ย ปลาสร้อยใหญ่ ปลาสร้อยใหญ่พี่น้อง
เข้าบาทเดียว
บาทเดียวครับบาทเดียวยังมีครับยังอีกหลาย เมื่อ แขนครับมือเนี่ยพันจอย ของครับใส่วกใส่หอไปก่อน พี่น้องเอ้ย กำไม่จอดเลย พี่น้อง โอ้ย ไปกู ปลาเยียง ปลาเยียงเพียงปลาเยียง มันอยู่ทางไหนล่ะ เอาออกทางไหนวะ รอดแหตัวนี้ รอดแหคือเก่าพี่น้อง ปลากระยังเดียวกัน โอ้ เอาใส่ถุงกระเทียวก่อน พี่น้อง คุณไทยครับ คุณไทย พี่น้องโอ้กำไม่จอดเลย พี่น้องครับ เป้าหมายมีไว้วานแหครับพี่น้อง โอ้พี่น้องกดปลา ปลาตองครับ ปลาตองปลาตองพี่น้องปลาตอง โอ้ เป็นคนจอยครับ โอ้พี่น้องโอ้
สอง
โอ้
โอ้
โอ้ จักไปจังเลย พี่น้องเอ้ย
มาถือให้
โอ้ตะกล้องนี่มาใส่เอ้านั่นสักกระชิวมาแล้ว สักกระชิวมาแล้วครับ สักกระชิวสักกระชิว ไปบ่มหรอก อู้ พูดละ
บาทสอง
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา พรานจ่อย มาครับมื้อนี้ บ่หว่านแหครับบ่แม่นหว่านคน <laughs> มื้อนี้พรานจ่อยเขาอยู่ในแหพี่น้อง อัดปลาไว้อัดปลาไว้ในโกน ได้ไปแล้วสองอันสองตัว อยู่ในนี่ก็ประมาณ2หรือ3ตัวพี่น้อง
ออกไปตัวนึง
ออกไปตัวนึง แล้วมาติดตามกับพรานจ่อยว่าแผนนี่แผนพรานจ่อย ใส่นี่มันสิได้ผลบ่ ฮะ พี่น้องวะ จุกแล้วครับบานเนี่ย โอ้ในโกน ยังบ่ล่ะ โอ้ พี่น้อง เออ ไม่ใช่ โอ้ ยังครับพี่น้อง ยังอยู่ บักอาก บักอาก บักอากอยู่นี่นี่ เป็นสิได้เนาะ เข้าไปเลิกสิเนาะ พ่อข่อยเอ้ย เอ้ย ไข่พอ แห้งหมด แห้งคุ้มไปแห้งหมดครับปลา พี่น้องเอ้ย เห็นแต่หางบ่เนี่ย สันกิ่งลิง เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ตั้งใจไข่งัดไข่แยกกัน โกน ให้โกนพี่น้อง ให้โกน ให้โกน เอาปลาให้โกน เขาบอกมาทีนี้ ไม่แย่ไปนะฮะ พี่น้อง ได้แล้วครับ กำไม่จอดพี่น้อง ใส่พกใส่หอ บ่ใส่ดอก เอาตะกล้อง เอา อันนี้พ่อเลย โอ้ แกะ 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 ตะกล้องแกะพ่อเนาะ โอ้ พี่น้อง ตะกล้องให้ตะกล้องแกะให้ โอ้ กล้องยื่นไม่นะ โอ้ย พี่น้อง เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย จะเป็นนัวหลายปลาคอนี่ ใส่ไข่ไปนำ ไข่ฟูอองลองแรงพี่น้องเอ้ย คักหลาย นัวเสียหลาย ยาปลาช่อนนะครับ พี่น้อง ปลาครับ คักหลาย ปลาพรานจ่อย ปลาพรานจ่อย
นี่นะครับ พ้อปลาใหญ่ครับ พ้อปลาใหญ่ครับพี่น้อง เป็นปลาหยังติดตามครับ โว้ ปลาชาช่อน
พี่น้องครับ พรานจ่อย มื้อนี้มาหาปลานะครับ ยังมีอีกครับ เดี๋ยวพรานจ่อยเอาไปให้ ในครกในห่อ นี่นะครับ <laughs> เบิ่งครับ พูดล่ะ ในครกพรานจ่อยครับ
บ่แม่นห่วงยางนะครับ
ปลาครับ ปลาล้วนๆ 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 พี่น้อง ครับผม โอ้ พรานจ่อยจะออกมาเนี่ย จะออกให้เบิ่ง พี่น้องโอ้ ออกเนี่ย โอ้ เนี่ย
หุ้ย ปลายัง
ใจแล้วล่ะ
รอบอนสองรอบแล้วนี่
โอ้โหเนี่ย จักไปใส่
สองมือ
โอ้ โหพี่น้องโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยว บวกนี้ไปสอง
อ่ะเอาน้ำนี่น้ำ
โอ้โห โอ้ โอ้ โน้ อุ๊บอุ๊บ ตัวนี้มักอัก
อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ย
พ่อบักอากอีกแล้วครับ พรานจ่อย <laughs> ตีลังกาในน้ำครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ไกลๆ
พี่น้อง
เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้อง
หางน้ำใครอยู่ครับ <laughs> โอ้เบิ่งเอาพี่น้องตัวมันน่ะ ตัวงามหลาย ตัวปลา งามคัก งามคักงามคัก พอได้กิน มาหาไปซื้อไปขายดอกพี่น้อง
ไปช่วยรอบนึงนะครับ
จอยเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะจัดให้ จอย ทีมงานบ่มาหามื้อนี้ หลังจากปลาดุกตอดพันจอยได้อาทิตย์กว่าค่อยเซาครับมื้อนี้ยังเป็นเซาดีถือว่าใครเนี่ย ก็เลยได้นะครับมา หาล่าปลาเฮ็ด คลิป ให้พี่น้องได้ติดตามคือเก่า พี่น้อง FC ที่ จมหานะครับไปใส่เนาะพันจอยคือบ่ฮ้อนแล้วเนาะคือบ่ไปหาปูหาปลาคือว่า นะครับพี่น้อง ประมาณนึงโอเคพันจอยไปต่อยกันครับ ครับ พี่น้อง พันจอยครับ พอได้กินนี่แหละครับ มาผู้เดียว ให้ตากล้องซอยมือเนี่ย นะครับ นี่ครับพี่น้องอีกอ่ะ มีแต่ปลาล้วนๆครับบอยครับพี่น้อง เอาไปกินได้ครับเพื่อนเอาไปขาย นะครับให้พี่ให้น้องกินน้ำอ่ะพี่น้องมาบุ้ยสอนบ่ครับพี่น้อง คักหลาย ครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับพรานจ่อย ก็ได้มาทำภารกิจนะครับ มาหาปลานะครับ หลังจาก หาปลาลื้อปลาแล้วนะครับ พรานจ่อยก็ที่ได้ งมหอย ไปอ่อมมื้อเช้าครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกท่านนะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วสงสารพรานจ่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรานจ่อยแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ งมหอยก่อนงมหอยไปกินแลง ฟังพูดอบต อบตแอะฟังผัว เออเราได้ปลาหลายเราได้ปลาหลายผัวละฟังผัว ใช้ด่างก็ดอกเพิ่นบ่มีฝีมือกับเขาดอกเท่านั้นน่ะ ใช้ด่าง